สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแท่งเชื้อไฟจากหลอดด้ายเหลือทิ้งนะครับ เอาไว้ใช้งานก่อไฟในแคมป์ในป่าครับผม วันนี้เราจะทำไซส์แบบเล็กๆกันครับผมก็คือใช้หลอดด้ายนะครับ หลอดด้ายแบบนี้ผมมีเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่แกะเอาด้ายออกนะ เพราะว่าด้ายที่มีก็ใช้ไม่ทันแล้วครับผม โอเคครับมาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์หลักๆเลยก็จะมีนะครับหลอดด้ายนะครับ เชือกฝ้าย เศษเทียนนะครับ น้ำมันเบนซินอีกนิดหน่อยครับผม โอเค มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอัดเชือกฝ้ายเนี่ยนะครับ เข้ามาในแกนของมัน นะฮะแบบนี้ แล้วมันก็ตัดออกนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ6อันนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครบ6อันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จัดใส่ภาชนะที่ จะใช้แช่เทียนลงไปเลยครับผม หาภาชนะที่จะแช่ให้มันได้แบบว่า ท่วมๆหน่อยนะครับ ลักษณะนี้นะ ครับจากนั้นก็ตั้งเตากันเลยนะครับ ละลายเทียนกัน โอเคครับ เทียนละลายเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดับไฟก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ 91 ลงไปนะครับ อัตราส่วนประมาณ 1:3 1:4 ได้หมดนะครับ คือเทียน 4 เทียน 3 เบนซิน 1 นะครับผม คนสักหน่อย ราดลงไปเลยครับ ทีนี้ก็จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 40 วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ที่แล้วครับผม โอเคนะครับ ผมคิดว่ามันได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเอาออกมาผึ่งแห้งไว้เลยครับผม เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอให้มันแห้งเซ็ตตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับผมว่ามันจะจุดไฟจะก่อไฟได้ work ไหมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เจ้าหลอดด้ายของเรานะครับ ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเก็บใส่กล่องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ดูกันชัดๆ เอาละครับ เดี๋ยวมาลองจุดไฟดูกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ต้องใช้ทีละทั้งหมดนะครับ แบ่งมันออกมาใช้ทีละนิดทีละหน่อยก็พอนะครับผม <laughs> มีดไม่คมเหรอเอาเล่มนี้ดีกว่า นี่ โอเค เอาละครับ จุดดูกันเลยนะครับ โอ้โหให้ไฟแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับตรงเปลือกของมันก็ ติดไฟได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ กันลมได้ดีด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวดับมันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูคุณสมบัติการกันน้ำของมันบ้างกันนะครับ จริงๆเชือกที่เคลือบด้วยเทียนนะครับยังไงคุณสมบัติมันก็กันน้ำอยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมทดสอบให้เพื่อนๆดูนิดนึงก่อนนะครับจะได้ไม่มีข้อสงสัยนะเอาละครับ เอาละครับจุดกันเลย กันน้ำได้สบายมากเลยนะครับ ทำไว้ใช้ในแคมป์ในป่านี่แจ่มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดับมันดีกว่านะฮะ ครับสำหรับวิธีการทำเชื้อไฟจากหลอดด้ายเนี่ยนะครับหรือว่า Mini Fat Rope Fire Starter เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพื่อนๆสามารถทำเอาไว้ใช้เวลาไปออกแคมป์ออกป่าได้เลยนะครับผมครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ